ออกผลจำนวนมากเลยครับ มาดูเลยครับ ในการบำรุงต้นพริก เมื่อต้นพริกติดดอกและออกผลแล้วนะครับ ลองใช้สูตรนี้นะครับ รดราดเป็นประจำเลยครับ นั่นก็ไม่ทิ้ง นี่ก็ไม่ทิ้ง จะเก็บไว้ทำไมครับ ทำแบบนี้กันดีกว่าครับ สวัสดีครับทุกท่าน เลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพามาใช้ประโยชน์จากของเหลือใช้ภายในครัวเรือน อย่างกล้วยสุกกล้วยเน่ากล้วยเสียแบบนี้นะครับ และน้ำซาวข้าวเราจะมาทำแบบนี้ก่อนที่เราจะทิ้งนะครับ น้ำกล้วยนะครับ ลงไปขยำในน้ำซาวข้าวกันเลยครับ เมื่อเราขยำกล้วยจนแหลกหรือว่าละเอียดในน้ำซาวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำมาผสมกับน้ำเปล่ากันเลยครับ โดยการใช้น้ำเปล่านะครับ ประมาณ 5-10 ลิตรเลยครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีหนึ่งครับ แล้วนี่ครับ ประโยชน์จากน้ำซาวข้าว และกล้วยเน่ากล้วยเสียก่อนที่เราจะทิ้งนะครับ เรานำไปบำรุงพืชผักกันดีกว่าครับ สูตรกล้วยเน่ากล้วยเสียและน้ำซาวข้าวนะครับ ถ้าเราผสมกันแล้วสูตรนี้จะมีวิตามิน โปรตีน แคลเซียมสูง ในการบำรุงต้นพืชดีมากเลยครับ และใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้นใช้ได้หมดเลยครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืช และตัวเราเองนะครับ ในการลดรากไปที่ต้นพืชนะครับ ถ้าเราเหลือของเหลือใช้พวกนี้นะครับ เรานำมาทำปุ๋ยใช้บำรุงต้นพืชได้เลยครับ และในการลดรากไปที่ต้นพืชนะครับ เราจะลดรากไปที่ต้นพืชตอนช่วงเช้าจะดีที่สุดเลยครับ จะทำให้ต้นพืชเราสดชื่น ได้รับโปรตีน วิตามิน และแคลเซียมสูงจาก 2 สิ่งนี้เลยครับ พืชกินใบ ซึ่งผมได้ลงปลูกในกระถางไหมครับ พืชกินใบพวกนี้นะครับ เมื่อเราลงปลูกไปแล้ว เราใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะครับ ลดรากได้เลยครับ ปุ๋ยสูตรนี้นะครับ จะไม่ทำให้ต้นพืชของเราเสียหาย แต่กลับจะทำให้ต้นพืชของเรานะครับ เจริญเติบโตดี ติดดอกออกผลไวเลยครับ อย่าทิ้งก่อนที่เราจะรู้ประโยชน์ เพราะว่า 2 สิ่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยเน่ากล้วยเสีย หรือน้ำซาวข้าวนะครับ ใช้บำรุงพืชผักได้ครับ และทุกท่านนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ในการบำรุงต้นพืชจาก 2 สิ่งนี้นะครับ ลดราดไปเลยครับ และใช้ได้ตลอดนะครับ ต้นพืชเราจะติดดอกและออกผลแบบนี้เลยครับ ในการบำรุงต้นพริกให้ติดดอกและออกผลมากมายนะครับ ลองใช้ 2 สิ่งนี้และผสมน้ำกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยเน่ากล้วยเสียนะครับ หรือว่าน้ำซาวข้าว สิ่งที่เราอาจทิ้งไปแล้วนะครับ แต่กลับมาบำรุงพืชผักได้ ดูสิครับ ต้นพืชเราจะงามได้แบบนี้เลยครับ มาดูสวนพริกภายในบ้านของผมครับ ติดดอกและออกผลจำนวนมากเลยครับ มาดูเลยครับ ในการบำรุงต้นพริก เมื่อต้นพริกติดดอกและออกผลแล้วนะครับ ลองใช้สูตรนี้นะครับ รดราดเป็นประจำเลยครับ เมื่อเราเก็บผลผลิตของพริกไปหมดแล้วนะครับ พริกจะติดดอกและออกผลอย่างไว เมื่อเราใช้ปุ๋ยสูตรนี้รดราดเป็นประจำนะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ จากของที่เราเหลือใช้ภายในครัวเรือนนะครับ นำมาบำรุงต้นพืชกันเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ในเรื่องการเกษตร ช่วยประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรา จากแนวทางเกษตรจากทางช่องวิชัย p.channel ได้นำเสนอสิ่งดีๆ นะครับ